ตามดู ไม่ได้เลือนหายไปง่ายๆ ช่วงนั้นผมหลีกเลี่ยงการใช้ถนนโค้งร้อยศพพยายามอ้อมไปใช้เส้นอื่น แม้จะไกลขึ้นเกือบ10 กิโลเมตรก็ตาม แต่ก็มีครั้งหนึ่งที่มีงานเร่งมาก ผมต้องไปเร่งซ่อมสายไฟเบอร์ออปติกกลางดึก ไม่อาจเลี่ยงถนนเส้นนี้ได้ ตกดึกคืนนั้นเอง ผมจึงตัดสินใจขับผ่านโค้งร้อยศพอีกครั้ง แต่ก่อนจะออกเดินทาง ผมทำบุญใส่บาตรตอนเช้า ขอพรพระให้คุ้มครองแคล้วคลาด และผมยังเอาพวงมาลัยดอกมะลิมาแขวนไว้ในรถด้วย ผมพนมมือขออโหสิกรรมวิญญาณในทันที ว่าไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ ขอให้ต่างคนต่างอยู่ อย่ามาหลอกหลอนกันอีก พอขับมาถึงจุดเดิม ตอนประมาณ3 ทุ่มกว่า อากาศเย็นลงฉับพลัน ลมวูบหนึ่งที่ปะทะตัวผมทำให้ขนลุกซู่ ผมกดกระจกไฟฟ้าข้างคนขับลงเล็กน้อย มองออกไปริมถนนดำมืดสนิท ไม่มีสัญญาณของรถตู้เหมือนครั้งก่อน ผมถอนหายใจโล่ง ตั้งใจจะเร่งเครื่องผ่านให้ไปเร็วๆ แต่ขับไปได้แค่100 เมตร ผมเห็นในกระจกมองหลังว่า มีไฟหน้ารถสว่างขึ้นมา เหมือนมีรถขับตาม ผมไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ใดๆ ใจคอเริ่มไม่ดีคิดว่า หรือจะเป็นเจ้านั่นตามมาอีกแล้ว ผมเหยียบคันเร่งเพิ่มขึ้น แต่ไฟคู่นั้นก็ยังตามอยู่ในระยะประมาณห่างไม่เกิน10 เมตร เหมือนเขาตั้งใจตามหลังผม ผมตัดสินใจชะลอความเร็ว เผื่อรถคันนั้นต้องการจะแซงก็ไม่เห็นแซงสักที สักพักผมชะลอจนเกือบหยุดอยู่ข้างทาง แล้วหันไปมองกระจกหลังเต็มๆ ปรากฏว่าไม่มีรถตามสักคัน ทั้งที่เมื่อกี้ก็ยังเห็นไฟสองดวงสว่างใกล้มาก ใจผมร่วงมาอยู่ตะตุ่ม รีบหักพวงมาลัยออกจากข้างทาง แล้วเหยียบคันเร่งเต็มที่เพื่อออกจากพื้นที่นั้นให้ไวที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรวบรวมความกล้า ขับรถย้อนกลับไปแต่เป็นช่วงสายๆที่พระอาทิตย์สว่างแล้ว ไม่ให้บรรยากาศน่ากลัวเหมือนกลางดึก ผมตั้งใจไปหาผู้ใหญ่บ้านในละแวกนั้น ซึ่งมีคนบอกว่าน่าจะเล่าเรื่องโค้งร้อยศพได้ละเอียด ผู้ใหญ่บ้านเป็นชายวัยประมาณ50กว่า ใบหน้าเคร่งขรึมแต่ดูจริงใจ เมื่อผมเอ่ยปากถามถึงเหตุการณ์รถตู้ตายโหง ท่านก็ถอนหายใจ ที่โค้งนี้มีคนตายมาแล้วรวมๆเกิน100จริงๆ ทั้งรถเก๋ง รถบรรทุก มอเตอร์ไซค์ พูดง่ายๆก็คือ เกิดอุบัติเหตุไม่เว้นแต่ละเดือน สมัยก่อนมีต้นตะเคียนใหญ่ขึ้น